สวัสดีตอนเช้าครับ FC ทุกๆท่านหายไปหลายวันเลย ว่าบ่มีเวลาเลย ยุ่งงาน ช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันเลย งานก็เยอะ ไม่ได้พาน้องๆวิ่งเล่นเลยไปไปไปลูกไปไปแล้ว ไปไปอยากวิ่งหลายอยากวิ่งหลายหลายวันละ อยากเที่ยวแห้ง ฝนก็ตก ถนนก็แฉะไปหมดเลย ไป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  มามามาเร็วเร็วโยเกิร์ตมา มาทางนี้ลูกมา ทางนี้ครับ ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับคนสวย ไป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 เดินไปหน่อยเดินไปหน่อย วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า วิ่งหน่อยครับ อยากเที่ยวแห้งอยากเที่ยวแห้ง อยากเที่ยวแห้งดูหนูหนูหนู น้องเหมียวนอนอยู่ข้างล่าง ใต้ต้นใต้เก้าอี้ เตียง ไปไปไปโยเกิร์ตเร็วๆ มามาทางนี้มาทางนี้ทางนี้เร็ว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 พี่เสือสิงโตเร็ว โตโตโต มาแล้วมาแล้วพี่ใหญ่มาแล้ว พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่มาแล้ว พี่ใหญ่มาแล้วครับ อย่าไปมุดอย่าไปมุด เดี๋ยวล้ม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  ไปเดินกลับเดินกลับไป ไปไปเดินกลับ เดินกลับเดินกลับเดินกลับผมไม่ได้เที่ยวหลายวันแล้วครับ พี่พ่อว่ามีเวลาเลยไปหาน้องเหมียวไปหาน้องเหมียว เอ้ยน้องเหมียวอยู่เต็มเลย เหมียวน้อยเหมียวน้อย พอแล้วปีโป้น้องตกใจแล้ว มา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  น้องเหมียวตกใจปีโป้ มาทางนี้ทางนี้ลูกมา โอ้ยแล้วล้ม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 อ่ะล้มล้มล้มอ่ะหนึ่งสองสามบือ บือ อะไรอะไรอะไร ไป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  เจ้าหมูน้อย มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว สิงโต สิงโต กลับมาลูก กลับมา พาน้องกลับมา อ้าว ไปไหนละ อ้าว มุด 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 เหลือล้ม เหลือล้ม ไป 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 มา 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 มาเร็ว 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 เร็ว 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 มาแม่ มาแม่ มาเร็ว เร็ว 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 ปีโป้ เดี๋ยวรอน้องก่อน โป้เร็ว โป้ ไปไหนละ ไปไหนละ อ่ะ ไปละ ไปละ เขาไม่รอแล้ว โทรศัพท์อีพ่อก็บ่ค่อยดี อัดคลิปนานๆ ก็บ่ได้ มา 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 เร็ว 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 อีพ่อจะไปสวนแล้ว อ้าว มุดกันละ มุดกันละ โยเกิร์ต มา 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 เร็ว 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 ขอบคุณ FC มากๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปีโป้ด้วย ขอบคุณมากๆ เลย อ้วนบึกเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลย ขอบคุณมากๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ